สวัสดีครับ นั่งนานยืนนานเดินมาก พอ ยกเท้าขึ้นมาดูฝ่าเท้าเป็นสีม่วง คล้ำนะครับ ตกใจ จะต้องไปพบแพทย์ไหมไม่จำเป็นครับ ก็เนื่องจากว่าน้ำหนักนะครับลงไปที่ฝ่าเท้ามากเกินไป ทำให้การไหลเวียนของเลือดในผู้สูงอายุเนี่ยไม่ดีนะครับ เรามีวิธีแก้ทางกายบำบัดก็คือ การนวดนะครับ เพื่อทำให้เส้นทางเดินของเลือดก็คือเส้นเลือด ต่างๆนี้นะครับ ของเรานะครับ ได้มีการยืดหยุ่นมีการคลายตัว กล้ามเนื้อนะครับคลายตัว นะครับทำให้ไหลเวียนกลับสู่ทางหัวใจมากขึ้น วิธีการนวดก็คือธรรมดาหรือสอนให้ท่านเอามือเนี่ยทุบๆๆๆกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยตัวเอง ส่วนมากแล้วต้องทำบริเวณหลัง ด้านขาด้านหลังนะครับ ต้นขาด้านหลังแล้วก็น่อง แล้วก็ด้านหน้านะครับ ตรงที่มีบริเวณกล้ามเนื้อเท่านั้น ลูบๆคลำๆเห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็มานวดฝ่าเท้านะครับ จากที่เป็นสีม่วงนะครับคล้ำก็จะเริ่มจางลงนะครับ กลายเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นสีปกติ นะครับ ก็ไม่ต้องไปพบแพทย์ อันนี้ก็เนื่องจากว่าการที่นั่งนานๆหรือยืนนานๆการไหลเวียนของเลือดไม่ดีนะครับ และผู้สูงอายุก็ทราบกันนะครับ ว่าเส้นเลือดมันก็เริ่มจะ ตีบนะครับ นะฮะไม่ยืดหยุ่นดีเท่ากับตอนที่สมัยเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็มีการนวดแล้วก็ฝึกให้ท่านหมุนเท้าขึ้น ลงหมุนไปมาเขียนวงกลมด้วยเท้าตามนาฬิกาทวนนาฬิกา นะครับ5รอบ10รอบยิ่งมากยิ่งดี นะครับ อันนี้ก็เป็นการฝึกกำลังกล้ามเนื้อได้เห็นไหมครับ สีที่ม่วงคล้ำเมื่อเห็นในตอนแรกก็จะดีขึ้น